กล้องพร้อม
พร้อมครับ
ครับผมและวันนี้นะครับนอกจากจะเป็นการฉลองวันเกิดของผมแล้ว ยังเป็นการเฉลิมฉลองที่ยอด follower ไอ จี ครบ ห้าหมื่น คนครับ ก็สำหรับใครที่ว่างนะครับ ก็เรียนเชิญเลยครับ ส่วนใครที่ไม่ว่างไม่เป็นไรครับ ติดตามใน ไอ จี ผมได้ สำหรับวันนี้ผมมีเพลงไพเราะมาฝากทุกท่านครับ
เฮ้ย ไอ้บ้าผู้คนเดียว
คัดโอ้ยนะครับ พวกผมถ่ายคลิปกันอยู่อ่ะ ไม่เห็นเหรอ
เออ
ถ่ายคลิปอะไร
นะขยับไปยืนไกลๆนะ แล้วยืนนิ่งๆไงนะ ไม่ต้องไปไหนด้วย ถ้ามีอีกทีนึงนะรู้เรื่อง
เออ รู้เรื่องเลยนะ ออกไปเลยก็ได้นะ โอ้ย
น่าเข้าไปชาร์จนะ
เฮ้ยมังกรขออีกทีนึงพี่
ไม่นับแล้วพร้อมแล้วเล่นเลย
เอาเลยมา
Action
โห ดูดูแกดูมันดิ ดู คนอะไร มีหน้ามาว่าคนอื่นว่าบ้าอีก
ก็เออดิ มันว่าแกบ้าไม่พอนะ พี่ว่ามันไม่รู้จักโทรศัพท์ด้วยซ้ำว่าคืออะไรอ่ะ
เออ แต่เดี๋ยวนะพี่นาน่า มันจะรู้จักโทรศัพท์ได้ไง มันเป็นคนบ้า
เออเนาะมันบ้า
แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แล้วนี่แต่งตัวเต็มขนาดนี้เล่นไวโอลินด้วยเนี่ย ทำไปทำไมล่ะคะ
เออ ทำไมทำไม
โอ้โห
ครับท่าน
เอ๊ะเอ๊ะ
คือมังกรเนี่ยเขาจะเอาไปลง ไอ จี อยากให้แฟนคลับเนี่ยได้ดูกันทั่วกัน เนื่องในโอกาสวันเกิด
เฮ้ย มันเกิดมังกรเหรอ
แล้วจะเรียนที่ไหนล่ะ
ก็ น่าจะแถวบ้านผมแหละ
ดีเลย บรรยากาศโรแมนติกโรแมนติก มีแค่เราสองคน
เดี๋ยวนะแพลวขอโทษนะจ๊ะ คือมังกรเนี่ยเขาจะเลี้ยงแฟนคลับเท่านั้นจ้ะ
อ๋อจริงเหรอ งั้นก็ดีเลย ฉันไม่ไปนะ พอดีฉันไม่ใช่แฟนคลับแก
เฮ้ยป่าพายอย่าพูดงั้นดิ คือ แฟนคลับเขาขอมา ผมก็ต้องจัดให้ แต่ถ้าเกิดพวกนายอยากไปเนี่ยเดี๋ยวผมหามุมพิเศษพิเศษให้เลย
ใครไม่ไปก็ตามใจนะ แต่ว่าฉันไป มีอะไรจะเซอร์ไพรส์มังกรด้วย
โอ้โห ปากใคร
โอ้ คนไลค์เยอะเลยอะดูดิ
เฮ้ย
ดูดิ
พี่มาดูดิ
เฮ้ย ขอเวลาแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขอลงรูปก่อน
เอาเลย
ช่วยเลือกรูปให้หน่อยนะครับ
นานๆเลย
พี่ว่ารูปนี้โอเคนะ ถ้าไม่ติดในบ้าน
โอ๊ยไม่อยากไปเลยอ่ะ คนเยอะน่าเบื่อ ไม่ไปได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไปเถอะนะ นี่ฉันก็กะว่าจะทำเค้กวันเกิดเซอร์ไพรส์มังกรด้วย
นี่แพลวเธอทำเค้กเป็นด้วยเหรอ
แล้วใครบอกล่ะว่าฉันทำเป็น ก็นี่ไง ฉันจะขอให้พวกเธอช่วย ไปช่วยฉันนะ นะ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 ปลอดภัยนะ
เธอรู้ได้ไงเนี่ยว่าฉันทำเค้กเป็น
เฮ้ย นายทำเป็นเหรอ
เป็นก็บ้าแล้วรอเล่นฉันทำไม่เป็น
ขำไหมขำไหมฮะ ถ้างั้นก็ นายก็ไปช่วยแพรเขาถ่ายวิดีโอแล้วกัน ไปเปล่า ไปเปล่า หืมไปไหมไปไหม หืม
ฉันคิดวิธีปั่นไลค์ได้แล้ว
ยังไงพี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราเอาคลิปลงเลยรับรองยอดเป็นแสน
เฮ้ยสุดยอด
งั้นงั้นงั้นดีเลยครับพี่ผมผมฝากด้วยนะ
ได้ดิ
เอ่อแล้วเดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัวก่อนนะเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าทำบุญ
อ๋อ
สาธุสาธุ
ไปวัดไหน
รอดูในไอจี
แม่
เจ๋งเจ๋งเจ๋งเดี๋ยวติดตาม
คำตอบไม่ธรรมดาแบบพวกเน็ตไอดอลเขาพูดกัน
เน็ตอะไรนะเน็ตอะไรนะ
เน็ตไอดอล เนียนไหมนะ
ใช้ได้เลยพี่นี่
วันนี้รู้สึกอิ่มบุญได้มาทำบุญที่วัดในวันเกิดเอาบุญมาฝากทุกคนครับ
อืมออกมาดูดีเลยอะ
นี่หน่อยครับ นี่ดูสิมังกรไปทำบุญที่วัดแต่เช้าเลยน่ารักเนอะ
ที่วัดที่ไหนเนี่ยดูท่าจะไกลอยู่นั่นนะฮะ
จะวัดที่ไหนก็ช่างมันเถอะเดี๋ยวนี้เขาต้องไปวัดไกลๆมันจะได้เท่ไงเจนนี่
นี่พอเลยไม่ต้องพูดแล้วกดไลค์ให้มังกรเลย
โอ๊ยแพลวเนี่ยหมูแต่เม้นดูนู่นสิ
เฮ้ย
อ้าว แพลวฉันว่าเธอสั่งร้านเขาทำเหอะ
ไม่ได้นะ ฉันต้องทำด้วยตัวเองเขาจะได้เห็นถึงความใส่ใจของฉัน
เออแล้วนี่ป่าภัยอยู่ไหนเนี่ยป่านนี้ยังไม่มาอีกจะมาถ่ายคลิปให้เราไม่ใช่หรอ กว่าจะมาคงเสร็จหมดแล้วมั้งเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกถ้าเกิดป่าภัยมาใช่ไหมก็ให้เซ็ตกล้องแล้วก็ทำหลอกๆเหมือนพวกเราทำจริงๆก็พอแล้ว นี่เธอเชื่อเวลาเธอดูโซเชียลว่าเขาทำกันจริงๆอ่ะฉันบอกเลยนะเขาแค่ทำขำๆทำเฟกๆไปงั้นอ่ะ
มารีน่า
ฉันขอโทษ ฉันลืม
ครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมอยู่ในวัดที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักครับก็บรรยากาศเงียบสงบดีนะครับก็รู้สึกว่าอิ่มบุญมากครับถือว่าได้ลืมเรื่องราวที่ไม่ดีแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่
เออไอ้บ้า พูดคนเดียวอีกแล้วเหรอไอ้บ้า
โชคดีนะครับที่วันนี้ผมทำบุญมาเยอะครับจิตใจสงบไม่งั้นแล้วก็ได้เตะปากคนบ้าแน่นอนครับ
เฮ้ย แล้ววันนี้แกไม่เล่นเพลงเหรอสีสอเย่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 
เฮ้ย นี่พี่ตามผมมาถึงที่นี่เลยเหรอ
ตามมาถึงที่นี่อะไรแกนั่นแหละตามฉันมาฉันน่ะอยู่แถวนี้ไว้ไอ้บ้า
ครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมมาที่วัดที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักนะครับ ก็บรรยากาศเงียบสงบดีครับอิ่มบุญดี
แกพูดกับใครวะ
ผมพูดกับเพื่อนผมครับ
แกเพื่อนแกอยู่ในนี้อ่ะ เฮ้ย แกเอาคนเป็นหมื่นขังไว้ในโทรศัพท์เนี่ย ไอ้บ้า
ไม่โกรธมังกร ไม่เอามังกร ไม่ยุ่ง ปล่อยวาง ไม่ยุ่งมังกร พอ
เฮ้ย ไอ้บ้า เพื่อนแกไปแล้ววะ
เฮ้ย เฮ้ยขโมย
เฮ้ยเฮ้ยเล่นมั่งเล่นมั่ง
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย